อันนี้เป็นลำโพงชุดหน้านะครับ IF BMW-S นะครับ เป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ ตัวแยกเสียงเนี่ยจะอยู่ในสายชุดนี้นะครับ เราจะใช้ฟองน้ำเนี่ย ทำการบุกเข้าไปเพื่อไม่ให้ มีเสียงนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงเสียงแหลมเนี่ยถูกติดตั้ง ใน panel frame ที่เฟรมชิ้นนี้เนี่ย เป็นเฟรมตรงรุ่นของ G20 นะครับ ทั้งชิ้นเลยเนี่ยนะครับ เบิกมาจากทาง BMW Thailand นะครับ เพราะของเดิมเนี่ยติดรถจะไม่มีช่องใส่ลำโพงเสียงแหลมนะครับ เป็นในลำโพงชุดหลังนะครับ ตัวลำโพงเป็น IF BMW-C นะครับ เป็นลำโพงแกนร่วมนะครับ รูเหมือนเดิมหมดนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะมี tweeter นะครับ หลังจากติดตั้งชุดลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดแผงด้านหลังกลับเข้าไปนะครับ ทุกอย่างก็ยังคงความเป็นเดิมๆตัวรถนะครับ ของกล้องบันทึกนะครับ ตัวนี้เราใช้เป็น iRoad นะครับ รุ่น X5 นะครับ ติดตั้งซ่อนสายนะครับ สายเนี่ยจะเดินขึ้นบนหลังคาตรงนี้ แล้วก็จะไม่เห็นละนะครับ อันนี้คือกล้องบันทึกด้านหน้านะครับ ส่วนกล้องบันทึกด้านหลังก็จะอยู่ตำแหน่งด้านหลังนู่นเลยนะครับ ที่มีไฟ สายขึ้นบนหลังคาเช่นเดียวกันนะครับ